สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใส่โซ่นะครับ คือผมสั่งโซ่ตัวนี้มานะครับ เป็นโซ่บาเลื่อยขนาด สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ ตัวนี้ตัวใหม่นะครับ ตัวด้านบนตัวนี้ตัวใหม่ ส่วนตัวนี้ตัวเก่านะครับ ตัวเก่า คือผมสั่งไปในจากจาก ลาซาด้า นะครับ ซึ่งมันเขียนว่า โซ่โซ่เลื่อย สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ ตัวคือตัวนี้นะครับ ผมสั่งมานี่นะครับ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว ตัวที่ผมใช้อยู่กับอินเจียนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ สิบเอ็ดจุดห้า เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันใส่กันไม่ลง เพราะว่า โซ่ตัวตัวเก่านะครับ ผมไม่ได้นับนะครับ ว่ามันมีกี่ซี่ฟันเลื่อยตรงนี้นะครับ มันจะมีกี่ฟันนะครับ แล้วก็พอสั่งมามันได้มาไม่เท่ากันนะครับ แต่ว่าสามารถใส่ด้วยกันได้นะครับ คือตัวนี้ตัวที่สั่งมานะครับ มันแค่ ยี่สิบเอ็ด ฟันนะครับ ส่วนตัวเก่านะครับ ตัวเดิมนะครับ ยี่สิบสอง ฟันมันจะยาวกว่า ซึ่งมันใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับ ทีนี้ ผมได้ดัดแปลงนะครับ วิธีการดัดแปลงก็คือตัดนะครับ ตัดตัวนี้เลยนะครับ ตัวบาไอ ดาบนะครับ ตัดตัวดาบตัวนี้ออกนะครับ คือตอนที่ผมตัดนะครับ ผมไม่ได้ตายให้ดูนะครับ นี่ครับชิ้นส่วนที่ผมตัดออกนะครับ มันจะอยู่แบบนี้นะครับ มันจะต่อกันอยู่แบบนี้อ่าผมตัดออกประมาณนี้นะครับ ประมาณที่ตัดออกนะครับ ก็ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ ประมาณหนึ่งนิ้วได้นะครับ แล้วก็มาใส่โซ่ตัวนี้ได้เลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่สั่งมาแล้วก็ใส่ไม่ได้นะครับไม่ต้องไม่ต้องทิ้งนะครับ หรือว่าแก้ไขเอาเองได้นะครับ ตัวนี้ผมดัดแปลงมานะครับ วิธีการดัดแปลงก็คือนี่ครับ ตัดออกตัดออกเสร็จก็เจาะรูเจาะรูเพิ่มนะครับ ตรงนี้สองรูนะครับ เจาะรูเดียวก็ได้นะครับ เวลาใส่ รูตรงนี้เป็นรูสำหรับไว้ใส่ตัวนี้นะครับ เป็นตัวดึงดึงดาบดึงโซ่นะครับ ดึงโซ่ให้มันให้มันตึงให้มันหย่อนนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะใส่อยู่ ใส่อยู่ตรงนี้นะครับ ใส่อยู่ประมาณนี้ต้องเจาะรูตรงนี้เพิ่มด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ต้องเจาะรูตรงนี้เพิ่มนะครับ เพิ่มความยาวตรงนี้มานะครับ เวลาใส่นะครับ มันจะใส่ได้พอดีนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ คือตอนแรกมันติดนะครับสำหรับโซ่ตัวตัวที่ ยี่สิบเอ็ด ฟันนะครับ มันติดมันใส่ไม่ได้นะครับ ดาบตรงนี้มันจะค้ำจะค้ำตัวสเตอร์หน้าตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ รูตรงนี้นะครับ เมื่อเราตัดแล้วนะครับ มันจะอยู่ขนาดเท่าเดิมนะครับ ต้องเจาะรูตรงนี้เพิ่มด้วยนะครับ เจาะบากเข้าไปให้มันยาวขึ้นนะครับ แล้วก็จะใส่ได้พอดีนะครับ ตัวนี้คือมันติดที่ผมเองด้วยนะครับ ว่าตอนสั่งนะผมไม่ได้นับจำนวนซี่ฟันของโซ่ว่ามัน กี่กี่กี่ฟันนะครับ นี่นะครับ นี่คือตัวเก่า นะครับ ซึ่งตัวเก่าผมได้ รับมันนะครับแล้วก็มัน มันใส่ใบตะไบหางหนูไม่ได้นะครับคือรูมันเล็ก นี่นะครับ แทงเข้าไปแล้วก็ถูนะครับ ผมได้ปาดออกตรงนี้นะครับปาดหนอซึ่งพอเวลาปาดหนอเสร็จปั๊บเนี่ยโซ่มันจะกินจะกินเนื้อไม้เยอะนะครับเวลาตัดจะทำให้ดาบเนี่ยกระโดดนะครับซึ่งมันค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับแต่ว่าเอาไว้ผ่านะครับตัวนี้ซึ่งถ้าตัดหนอนี้ออกนะครับเอาไว้เป็นผ่าไม้เนี่ยได้เลยนะครับส่วนโซ่เวลาตัดนะครับก็ไม่ต้องปาดหนอตรงนี้ออกนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ใช้เป็นสองเส้นนะครับได้เป็นทั้งโซ่ตัดและก็โซ่ผ่าเลยนะครับ ซึ่งเมื่อเราตัดนะครับดัดแปลงแบบนี้แล้วนะครับใช้ได้ทั้งสองเส้นเลยนะครับทั้งยี่สิบเอ็ดฟันและก็ยี่สิบสองฟันนะครับใช้ได้กันทั้งทั้งสองเส้นนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะครับ นี่ครับสำหรับตัวนี้เป็น ยี่สิบเอ็ดฟันนะครับใส่ได้นะครับ นี่ครับ เห็นนะครับ ใส่ได้ มันจะมีระยะห่างตรงนี้ด้วยนะครับเวลาเอาไว้ดึงดาบนะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลง ตรงนี้นะครับส่วนตัวที่ยี่สิบสองฟันนะครับ ใส่ได้ สำหรับคุณผู้ชมที่สั่งมาบางทีไม่ได้ดูนะครับ ก็จะใส่ไม่ได้นะครับแต่ดัดแปลงนิดเดียวนะครับใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้ยี่สิบสองฟันนะครับ ก็ใส่ได้นะครับเห็นไหมครับมันจะยาวกว่านิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็ยึดน็อตยังได้อยู่นะครับสำหรับตัวยี่สิบสองฟัน แต่ดาบมันจะสั้นไปนิดนึงนะครับ เวลาใส่ตัว ยี่สิบเอ็ดฟันนะครับดาบจะสั้นมานิดนึงประมาณหนึ่งนิ้วนะครับก็ใช้งานด้วยกันได้ ครับประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการแก้นะครับหรือคุณผู้ชมที่ไม่อยากจะแก้ก็ต้องสั่งเส้นใหม่นะครับ ผมตัวนี้ผมสั่งมาผิดก็เลยขี้เกียจจะ ส่งคืนนะครับก็เลยดัดแปลงตัดตัวนี้นะครับเดี๋ยวไปลองตัดไม้ดูนะครับว่ามันจะคมประมาณไหนนะครับตัดได้ เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปดูกันตอนตัดนะครับ นี่นะครับเวลาใส่นะครับตัวนี้เป็นโซ่กันอ่า อ่าเป็นโซ่ยี่สิบเอ็ดฟันนะครับก็ใส่ตัวดึงดาบรูตรงนี้นะครับส่วนเวลาใส่โซ่ตัว ยี่สิบสองฟันนะครับมันจะยาวกว่านะครับก็มาใส่รูเดิมที่เขามาร์กมาให้นะครับตัวนี้เป็นตัวที่เจาะเพิ่มนะครับก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนตัดกันนะครับนี่ครับมันก็ลื่นอยู่นะครับ นี่นะครับ จะไปดูกันนะครับตอนตัดนะครับ อ่านะครับมาตัดไม้กันเลยนะครับนี่ประกอบสำเร็จแล้วนะครับนี่ครับดูความลื่นนะครับ ประมาณนี้เลยดาบจะสั้นกว่าตัวที่ยี่สิบสองฟันนิดนึงนะครับเดี๋ยวมาลองดูนะครับ ใช้งานได้เลยครับ ตัดคมมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการตัดไม้นะครับ เดี๋ยวไปด้านในกันต่อครับ นะครับก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับการตัดไม้นะครับ โซ่ตัวนี้ใช้งานได้นะครับ ก็ไม่ต้องไป ซื้อเส้นใหม่นะครับ ใช้งานได้ทั้ง ยี่สิบเอ็ด ฟัน และก็ ยี่สิบสอง ฟันตัวเดิมเลย นะครับ แค่ตัดตรงนี้ออกเจาะรูเพิ่มนิดหน่อยนะครับตัดเพลงเอาเองนะครับ ก็ประมาณนี้ส่วนตัวนี้นะครับ ผมใช้เป็น ด้ามจับของมันของยินเจียที่มากับเครื่องนะครับ เพราะว่าตัวเก่า มันมันแตกนะครับ คือตัวนี้นะครับ ตัวจับตัวจับตัวนี้นะครับ ที่อยู่ตรงนี้นะครับ มันแตกนะครับดวนด้านด้านบนตรงนี้นะครับ มันแตก ก็ตัวนี้เป็นพลาสติก คุณผู้ชมที่ใช้อยู่ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับเผื่อมันไม่แข็งแรงหรือว่ามันร้าวเราไม่ทันเห็นนะครับ ก็มันอาจจะสะบัดได้นะครับ ตัวนี้ก็ต้องเราระวังนิดนึง นะครับใช้ตัวนี้แทนได้นะครับ เพราะว่าน็อตที่ยึดนะครับ มันขนาดเท่ากันนะครับ จับลงไปตรงนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับ